จะมาเรียนเรื่องการแยกสารเนื้อผสมนะคะนักเรียน เดี๋ยววันนี้ครูจะสอนเรื่องสารแยกการ แยกสารเนื้อผสมก่อน อะไรนะคะ สาระสำคัญนะคะนักเรียน วันนี้นักเรียนจะเข้าใจความหมายของสารเนื้อผสม และสามารถอธิบายวิธีการแยกสารเนื้อผสมต่างๆ ได้อย่างถูกต้องค่ะ พร้อมทั้งสามารถนำความรู้ไปใช้ในการแยกสารผสมในชีวิตประจำวันได้นะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในครั้งนี้ก็คืออธิบายความหมายและวิธีการแยกสารเนื้อผสมได้นะคะ ระบุวิธีการแยกสารเนื้อผสม ที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะมอบหมายให้นักเรียนทำงานเป็นการทดลองนะคะ เบื้องต้น นักเรียนดูสารที่เป็นเนื้อผสมที่ครูจำลองขึ้นมานะคะ อันแรกจะเป็นน้ำโคลนนักเรียนเลือก มองว่าเป็นสารเนื้อผสมไหมคะ ตอบได้ค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ ผสมไหม ผสมไหมคะ น้ำเกลือนักเรียนมองว่าสารเนื้อผสมไหมคะ ไม่หรอ พริกน้ำปลาล่ะคะผสมไหม ผสม น้ำมันพืชนะคะ ผสมน้ำ ค่ะ แล้วก็น้ำแป้งนะคะ เดี๋ยวบทเรียนตรงนี้นะคะ คุณครูจะ มอบหมายเป็นใบงานให้นักเรียนนะคะ เป็นการจำแนกออกเป็นสารเนื้อผสม สารใดเป็นสารเนื้อผสม แล้วก็เป็นเพราะเหตุใด จากที่กลับคืนมาที่หน้าแรก น้ำโคลนนะคะ เป็นสารเนื้อผสมค่ะนักเรียน เพราะว่ามันจะมีโคลนกับน้ำนะคะ น้ำเชื่อมก็จะมีน้ำตาลกับน้ำเหมือนกัน น้ำเกลือก็จะเป็นสารเนื้อผสมเหมือนกัน แต่ว่าเราจะมองด้วยตาเปล่าว่ามันเหมือนเป็นน้ำชนิดเดียวกันนะคะ แต่ว่าที่จริงมันเป็นเกลือกับน้ำผสมกัน แต่ว่าพริกน้ำปลาเนี่ยคือเราแยกออกด้วยตาเปล่านะคะ แล้วก็น้ำมันพืชผสมน้ำคือมันจะแบ่งชั้นกัน มันไม่ผสมกัน ส่วนน้ำแป้งนะคะ ก็คือจะมีแป้งผสมกับน้ำค่ะ เป็นสารเนื้อผสมค่ะ ค่ะ การจำแนกของสารนะคะ คือเราจะมองที่ลักษณะเนื้อสารเป็นเกณฑ์นะคะ ก็คือจะประกอบด้วยสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมค่ะ เนื้อเดียวก็คือเราจะมองเป็นเนื้อเดียวกัน อย่างเช่น น้ำแป้ง น้ำเชื่อม น้ำเกลือค่ะ เราจะมองว่ามันเป็นเหมือนเนื้อเดียวกันนะคะ เหมือนสารเนื้อเดียว เราเรียกว่าสารเนื้อเดียว แต่ที่จริงมันเป็นน้ำผสมกันนะคะนักเรียน แล้วก็สารเนื้อผสมก็คือที่นักเรียนมองเห็นด้วยตาเปล่าได้เมื่อกี้ ก็คือจะเป็นพริกน้ำปลา น้ำมันพืชผสมกับน้ำ แล้วก็น้ำโคลนอย่างเงี้ยค่ะ เราจะแยกได้ การแยกสารเนื้อผสมนะคะ หมายถึงกระบวนการที่ใช้ในการแยกองค์ประกอบที่ผสมกันในเนื้อผสมออกจากกันนะคะนักเรียน โดยอาศัยความแตกต่างในสมบัติทางกายภาพ หรือทางเคมีของสารนะคะ เช่นอนุภาค ความหนาแน่นจุดเดือด หรือว่าคุณสมบัติของแม่เหล็กค่ะ เพื่อให้ได้สารบริสุทธิ์หรือนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ เราจะแบ่งวิธีการแยกสารเนื้อผสมออกได้ง่าย ๆนะคะ อย่างเช่น ของแข็งปนกับของแข็ง ก็คือของแข็งก็จะมีการหยิบออก การร่อน ของแข็งปนกับของเหลว อย่างเช่นการกรอง การตกตะกอน แล้วก็การรินออกนะคะ แล้วก็ของแข็งที่เป็นสารแม่เหล็กปนกับสารอื่น เราก็จะใช้แม่เหล็กดึงดูดออกไปค่ะ อย่างวิธีแรกก็คือการหยิบออกนะคะ จะเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมกับของแข็งที่มีขนาด แล้วก็มีลักษณะแตกต่างกันชัดเจน นักเรียนก็จะสามารถหยิบออกได้นะคะ ยกตัวอย่างสารผสมนะคะ ก็คืออย่างเช่น การแยกเม็ดถั่วออกจากกันนะคะ บอลลูนสีต่างๆ สีแดง สีเขียว สีส้มเนี้ย นักเรียนก็สามารถแยกออกจากกันได้ หรือว่าการแยกกรวดออกจากเมล็ดข้าวสารก็ได้ค่ะ การแยกสารเนื้อผสมวิธีสองก็คือการร่อนนะคะ การร่อนก็คือเป็นการแยกสารผสมที่มีอนุภาคขนาดแตกต่างกันที่ผสมกันอยู่ออกจากกันนะคะ โดยเราจะใช้ตะแกรงหรืออุปกรณ์ที่มีรูพรุนนะคะ นักเรียนเคยเห็นไหมกระชอนลงสีข้าว ใครเคยเห็นลงสีข้าวยกมือขึ้น นั่นแหละค่ะ เขาก็จะร่อนออกจากกัน มันก็จะมีเป็น ข้าวเปลือกใช่ไหมคะกับข้าวสารที่ร่อนออกจากกัน มันจะมีตะแกรงทำ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น การร่อนเมล็ดข้าวเปลือก อันนี้ร่อนเมล็ดข้าวเปลือก แล้วก็การร่อนแป้งเพื่อทำขนมเค้กเนี้ยค่ะ ทรายหยาบหรือว่าทรายละเอียดเราก็แยกออกจากกันได้ มันจะมีตะแกรงผ่านนะคะ วิธีที่3ก็คือการกรองค่ะนักเรียน การกรองในวันนี้เราจะใช้เป็นการทดลองด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูหลังจากที่เรียนเสร็จแล้วครูจะให้นักเรียนทำการทดลองเป็นการกรองน้ำเสียออกจากกันนะคะ น้ำโคลนออกเป็นมันจะได้เป็นน้ำที่มีสีขาวหรือไม่ อันนี้เราจะทำการทดลองอีกครั้งหนึ่ง วิธีการของการกรองก็คือเป็นการเทสารผสมผ่านอุปกรณ์ที่มีรูพรุนเช่นผ้าขาวบางหรือว่ากระดาษกรองสำลีกระชอนนะคะ ให้มีอนุภาคของแข็งที่มีขนาดใหญ่กว่ารูพรุนลอดผ่านรูพรุนไม่ได้นะคะ ส่วนน้ำหรือสารละลายที่เป็นน้ำสามารถลอดผ่านรูพรุนได้ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างการกรอง ก็จะมีกระดาษกรองนะคะ ก็จะมีทรายปนกับน้ำเราก็จะเทลงบนกระดาษกรอง มันก็จะได้สารที่เป็นของแข็งก็จะอยู่ข้างบน สารที่เป็นน้ำก็จะอยู่ข้างล่างค่ะ การแยกสารการกรองเรายกตัวอย่างเช่น การกรองน้ำชาไทย การกรองน้ำกะทินะคะ แล้วก็การกรองกาแฟ เด็กชาย โตโต้มีอะไรจะสอบถามครูไหมคะ ไม่มีใช่ไหมค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการตกตะกอนการตกตะกอนนะคะจะเป็นวิธีการแยกสารผสมค่ะที่มีของแข็งที่เป็นแขวนลอยอยู่ในของเหลวโดยสารผสมนั้นนะคะจะมีลักษณะขุ่น ซึ่งนักเรียนจะมีการตั้งสารผสมทิ้งไว้ให้เกิดการตกตะกอนก่อนหรือใช้สารส้มค่ะเคยใช้สารส้มไหมมีคนรู้จักสารส้มไหมคะใครรู้จักสารส้มไหม นักเรียนรู้จักสารส้มไหม รู้จักไหม เอาจริงเหรอ
ครูสอน
สารส้มนะคะมันจะเป็นตัวกลางค่ะที่ช่วยให้เกิดการตกตะกอนได้เร็วขึ้น
รู้จัก ครูสอนอยู่เดะ
ดีกว่าเราไปตั้งไว้เฉยๆ
บ่เคยว่าดอกคุณครู
ใช่ค่ะเหมือนสมมติว่านักเรียนผสมน้ำกับสบู่ แล้วทีนี้เราก็เอาสารส้มไปแกว่งเนี้ย
เป็นบอก
มันจะตกตะกอนลงน้ำเราก็ข้างบนมันก็จะเป็นสีขาวข้างล่างมันก็จะมีเนื้อสบู่อยู่ข้างล่าง ซึ่งสารส้มเนี่ยมันจะเป็นตัวกลางที่ไปช่วยจับให้มันตกตะกอนได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นการยกตัวอย่างของการตกตะกอนนะคะ อันนี้เป็นวิธีการแยกสารส้มกับสารผสมค่ะ มีสารส้มเราไปแกว่งในน้ำแล้วมันก็จะเหมือนกับว่ามันจะใสได้ขึ้นได้ง่ายนะคะนักเรียน เราไปใช้ในขั้นตอนของการบำบัดน้ำเสียได้ค่ะ อย่างเช่นน้ำอบค่ะอย่างเช่นเวลาเราไปส่งน้ำพระนะคะ นักเรียนถ้าสมมติว่าเราจะ ไปส่งน้ำพระเราก็ต้องเขย่าก่อนใช่ไหมให้มันขุ่น แต่ว่าถ้าเราตั้งทิ้งไว้นักเรียนจะมองเห็นว่าข้างล่างมันจะมีชั้นเป็นแป้งข้างบนมันจะเป็นสีเหลืองๆนะคะตรงนี้ นี่แหละค่ะ เป็นการ ตั้งไว้ให้มันตกตะกอนเอง การแยกสารผสมอันที่5นะคะก็คือการรินออกค่ะเป็นการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของเหลวค่ะนักเรียนโดยของแข็งจะไม่ละลายในของเหลวนั้นนะคะ แต่ว่าเราจะค่อยๆรินออกในส่วนที่เป็นของเหลวให้แยกออกจากส่วนที่เป็นของแข็ง ยกตัวอย่างนะคะนักเรียน การแยกสารด้วยการรินออกเลยรินน้ำซาวข้าว น้ำของมาบานห้องเนี่ยเขาเรียกอะไร นี่แหละเป็นการแยกของแข็งออกจากของเหลวได้ง่ายแล้วก็มองเห็นภาพเราก็จะฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของเหลวฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของแข็งค่ะ แล้วก็วิธีการแยกสารผสมอันที่6นะคะอันนี้จะเป็นการใช้สารแม่เหล็กดูด เป็นการแยกสารผสมที่มีส่วนผสม ของ สมบัติที่เป็นแม่เหล็กนะคะดึงดูดได้เขาเรียกว่าสารแม่เหล็กมันจะดูดเอาที่มันเป็นเหล็กค่ะได้ด้วยกันออกมานะคะจะแยกได้ง่ายค่ะถ้าเรามีแม่เหล็กดึงดูดออกจากกัน อย่างยกตัวอย่างเช่น เราเอาแม่เหล็ก ดูดของที่อยู่ในทรายนะคะของที่อยู่ในทรายมันก็จะเป็นเหล็กอย่างนี้นะคะนักเรียน หรือว่าแม่เหล็กดึงดูดออกจากกองขยะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแยกได้ง่ายขึ้น ตัวที่ดึงออกจากขยะก็คือตัวปั้นจั่นแยกโลหะนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ การแยกสารเนื้อผสมที่ 6 ค่ะ คือการระเหยแห้ง จะเป็นการแยกสารผสมที่มีของแข็งละลายอยู่ในของเหลวอย่างผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน เราจะเรียกว่าสารละลายค่ะ วิธีการแยกสารก็คือให้ความร้อนแก่สารนั้นนะคะ สารนั้นจะอยู่ในสถานะของเหลว ก็จะเกิดการระเหยออกไปจนหมด จนเหลือแต่สารนั้นที่แห้งอยู่ในภาชนะ ยกตัวอย่างที่เห็นภาพง่ายๆ เช่นการทำนาเกลือนะคะนักเรียน เขาก็จะเอาน้ำผันน้ำขึ้นมา น้ำทะเลมันเป็นน้ำเค็มอะค่ะ แล้วพอมันโดนแสงอาทิตย์มันก็จะร้อน มันก็จะระเหยออกไป มันก็เหลือแต่เกลืออยู่ข้างล่าง เขาก็จะเอาเกลือนั้นขึ้นมาใช้ประโยชน์นะคะนักเรียน แต่ว่าก่อนที่เอามาใช้ประโยชน์ไม่ใช่ว่ากองนี้เขาจะมาใช้เลยนะ เขาเอาต้องผ่านการต้มการกลั่นอะไรก่อน เพื่อฆ่าเชื้อก่อนนะคะนักเรียน สรุปได้ว่าวันนี้นะคะ เพื่อให้ได้สารบริสุทธิ์หรือสารที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไป จะต้องมีการแยกสารเนื้อผสมก่อน ซึ่งจะมีวิธีดังนี้คือ 1. การหยิบออก 2. การร่อน 3. การกรอง 4. การตกตะกอนและ 5. การรินออก การใช้แม่เหล็ก แล้วก็การระเหยแห้งค่ะ วันนี้ขอบคุณนักเรียนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันนะคะนักเรียนค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าขาวเหรอ
กำลังซึมเหมือนมัน
แม่นั่นโทรศัพท์มีแล้วโทรศัพท์มีแล้ว
เขาที่
แม่นเด็
เออ
คือสวยกูอยู่มันจะ สวยมาก
มันจังหมองผ้าหนามลงมา
นั่นน่ะดิไอ้บ่แม่นวะ
เอามันก็โดนอุ้ย